กินแล้วอยากกินแล้วอยาก
ใครไม่รู้จัก
แตงโม
ให้กินตะปะปะ
อ่ะเด็กๆทนไม่ไหวละ ดึงออกมาเป็นอย่างนี้เลยต่อไปชิม
Active Kid Channel โอ๊ยพี่หยีวันนี้ร้อนจังเลยมีวิธีแก้ไหม
มีสิเพราะว่าวันนี้พี่ซื้อนี่มา ไอติม
โอ้โห ไหนขอดูหน่อยสิอะไรมา
อยากกินแล้วอ่ะ
อุ้ย นี่ดูวันนี้พี่หยีซื้อไอศครีมมานะคะจาก Maxvalu ตัวนี้เป็นไอศครีมจากน่าจะเป็นญี่ปุ่นเนาะ
อยากกินแล้ว
มี2รสด้วยกันนะคะจะเป็นรส
มีรสครีมโซดา
ใช่ อันนี้เป็นครีมโซดา
กับแตงโม
ดีไซน์เขาก็จะเป็นเหมือนขวด
เร็วอยากกินแล้วอยากกินแล้ว
แล้วข้างในก็เป็นไอศครีม แต่ไม่อ้อว่ามันคงเหมือนตัวดูดบ้านเราอะค่ะ
อยากกินแล้ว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 อยาก
ใครไม่รู้จักบ้าง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ร้านนี้เป็นแตงโม
กินตะปะปะ
อ่ะเด็กๆทนไม่ไหวละ
รอนานแล้วเนี่ย
กินกันเลย
อ่ะกินกันเลยอ้าวตัดเลย
แม่ขอแกะแบบ แม่ขอตัดก่อน
ไม่เป็นไรไม่ตัด
ได้เป็นน้อง
อุ้ยนี่เป็นแบบนี้
ใช่เหมือนตัวดูดจริงๆด้วย
ตลกอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย นี่
ตลกอ่ะ
อ่ะขอดูของพี่ไอหน่อย นี่ เหมือนตัวดูดเลยเห็นไหม
กลิ่นเหมือนผล
ขวดน่ารักมากเดี๋ยวเราจะมาแกะกินกันนะคะ
อยากกินจริงๆแล้ว
ใช่แต่มันเป็นแบบนี้นี่เดี๋ยวดูพี่หยีแกะพี่หยีแกะเลยอึ๊ชระวังหกนะ ได้ไหม
ขออันนี้มาลองก่อน
มันเป็นห่วงมาให้ นั่นแหละ ได้ไหมคะพี่หยีได้ยังออกยัง นี่เขาให้เราดึงตรงนี้เลย
แม้ว่าแม่มีพลังเยอะแม่ทำได้ก่อนมั้ง
ได้แล้ว
ดึงอึ๊ช อันนี้ได้ละได้ละนี
เอ้า
่
แตงโมอร่อยมากอ่ะ
เห็นไหม ดึงออกมาเป็นอย่างนี้เลยต่อไปชิม อร่อยไหม
หวานหวาน
ยอด
มันเหมือนไหมเหมือนตัวดูดบ้านเราไหม
เหมือนเขารสชาติ
เอาอันนี้ให้หน่อย
รสชาติเป็นยังไง อ่ะแม่ออจะชิมอันนี้
หวานหวานเหมือนแตงโมจริงๆไงของพี่อาหยีอ่ะ
ของน้องไอหวานมากเลยอ่ะ
โอ้โห อร่อย
อาชิม
อ่ะแม่อ้อขอชิมแตงโมนะคะ
เหมือนแตงโมจริงๆมากอ่ะ
เหมือนน้ำแตงโมปั่น
อาชิมด้วยนะ
ใช่
เหมือนน้ำแตงโมปั่นเลย เหมือนน้ำแตงโมปั่นที่ใส่นมลงไปนิดนึง
อร่อยมากอ่ะ
ของไอหวานอร่อยมากเลย
ผมแค่กินไม่หยุดเลย
ก็มันอร่อยจริงๆนี่
แม่ว่าเอาเช็ดชู่มาลองดีกว่ามันเย็น
เย็นมาก
เย็น
อันนี้นะคะซื้อมาจาก Maxvalu อันละ40 บาทที่ Maxvalu แต่อร่อยมากเลย มันคลายร้อนได้ดีเพราะว่ามันเป็นแบบที่ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเหมือนตัวดูด มันเป็นน้ำแข็ง <laughs> มีคนแอบอยากชิมด้วย อร่อยไหมอร่อยไหม ชื่นใจไหม
เหมาะกับเวลาที่รอมานาน
<laughs>
เหมือนกับรอมานานของ10,000
เหรอเรารอนานขนาดนั้นเลย โอ
อุต้ส่าห์รอมา10,000 วันแล้ววันนี้ได้กิน
ของพี่ไอทำไมครับมันเย็นใช่ไหมจับไม่ได้ใช่ไหม อร่อยเนาะ ลาเพื่อนๆก่อนไหมแล้วเดี๋ยวไปค่อยไปกินกันต่อ
ไม่เอาอ่ะเย็น
ยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไว้กับแช่
และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย ตรงโลโก้ของพวกเราได้เลยนะคะ วันนี้ช่อง Active Kid Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ
เหลือให้ด้วยนะอยากกิน